Enemy double kill. You have defeated an enemy.
ไปสุด
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
มา อืม อ่านะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Billow ในตำแหน่ง jungle นะทุกคนนะครับส่วนไอเทมรูปร่างแสงเดี๋ยวผมจะขึ้นเลยนะ มาครับเกมนี้ผมจะเล่นในสายแบบ full damage เลยนะทุกคน ดูดุเลย มาครับเกมนี้มากับสหายอเลปเตอร์นะ ป่าเขายังไม่โผล่นะเกมนี้เจอใครวะเนี่ยว่าวขาด เอ๊ะ <laughs> มันต่อย ต่อยทีกระเด็นเลยเหรอ สวย
Been defeated.
มาดิน้อง
Dragon and Slayer have appeared. An enemy has been defeated.
อื ม
Dragon
มาชิวมาชิว ขอบคุณทัมมิ่งต่อนะเพื่อน ไปเล่นกับพี่คิวกอดหน่อยไหม
ที่มองไม่เห็นมักซ่อนอันตรายเอาไว้
ตอนนี้ยังไม่เห็นพี่วอลขาดเลยนะ
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล โจมตี พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
รอให้แกออกมา
เที่ยวอสูรทะเล
You have defeated
เฮ้ย โอเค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 
An ally has been defeated.
มามามาดักไปคิวครับ
มันช่างดีจริง
อื้อไม่ข้ามนะ
เที่ยวอสูรทะเล
Your tower has been destroyed.
ไปไหนแล้วน้อง ไปไหนน้องไปไหนน้อง
Defeated. An ally has been defeated.
เอาเล่นต่อได้เล่นต่อได้
โจมตี Enemy double kill.
ไหวชิว
ยังข้าได้
ปล่อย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 มานะผมไม่มี
พุ่มไม้ด้วย ความรู้สึกแปลกใหม่ แต่ดี
ฉลามมานะไม่กลัวเหรอ
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ อย่ากระพริบตา เที่ยวอสูรทะเล
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มาดิน้อง
Ultimate. Enemy double kill.
มันมาทางนี้หรือเปล่า
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
มาดิน้อง
Double kill.
เที่ยวอสูร
คิวกอดคิวกอดมาเปล่า
ข้าแล้วสินะพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยโอ้สู้ไม่ไหว
Down.
ได้ไงวะทุกคน ชิวคิวกอดไม่ไหววะ
ดิ่งสู่ท้องทะเล
ไหวชิวน้องไหวชิวน้อง
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
โจมตี
มาขอคืนหน่อย
Enemy.
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
โอเค ขอคืนหน่อยโอ้ย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy double kill. You have defeated an enemy.
ไปสุดไปสุด
Enemy triple kill.
แต่ว่าโดน triple kill เหรอ
เที่ยวอสูรทะเล เส้นทางบางเส้นต้องเดินผ่านไปให้ได้
เฮ้ยเล่นแล้วเหรอ
ด้วยตัวเอง
An enemy has been defeated.
ทะเล นี่คือที่ของข้า
โอเคมัน ulti ไปแล้ว
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูก้ถอย
โอ สวยสวยได้หมดครับได้หมดครับสวย
Kill.
สวยเพื่อน สวย
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ฮะ ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด
An ally has been defeated.
สวย
Onslaught.
ยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
Team has destroyed a tower.
สวย
อาจหยุดยั้งข้า
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
อย่าน้อง
ดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดพื้นที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อสูรทะเล นี่คือที่
An enemy has been defeated.
<laughs> หายหาย ตอนนี้เหวอมีเหวอครับเกิน <laughs> เพิ่งเห็นหน้าเองหายไปแล้ว
อาจหยุดยั้งข้าได้
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
พวกเจ้ามิอาจ
มาดิน้อง
ข้าได้
อันตีพร้อมไหมน้อง
เที่ยว
บอกที
ทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
อืม
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
<laughs> รอด <laughs> ไปเลยจู้
Shut down.
มันมาไงวะเนี่ย หาหายาก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Destroyed.
มือดึงไม่โดนเลย นายหมดแล้ว นายหมดแล้ว
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เอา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 
Kill.
มาดิครับน้อง
Enemy triple kill.
เฮ้ย
Shut down.
โดน triple kill เลยเหรอ พี่หลามาแล้วน้อง
เที่ยวอสูรพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
นี่ไม่ได้วะ
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
มาดิฮายา
เที่ยว
มาสองตัวนะ
นี่คือลืนกิน
อืม มาดิครับน้องเฮ้ยเพื่อนล็อกแล้วเหรอ
An ally has been defeated.
ว้าว
An enemy has been defeated.
โอ้โทษเลยเพื่อนผมไม่รู้ว่ามีอันตีผมโอ้โห
หยุดยั้งข้าได้พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้ง
มามามาตอนนี้ผมมีของพอที่จะสับของนะ
อสูรทะเล
อ้าวนี่ถ้ามันตายตัวหนึ่งก็น่าจะไหวนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเค โจมตีโจมตี
โจมตี
ดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ย นี่คือที่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
โอ้โหตายว่ะโทษทีเลย
Shut down.
น่าจะเล่นต่อว่ะ
เที่ยวอสูรทะเล
มาคิวก่อนเหรอน่าจะไหวนะ โอ้โหมันของมันเยอะจัดเลย
มิอาจหยุดยั้ง
รวมตัว
โจมตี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 
เที่ยว
ได้เพื่อนโจมตีเลย
โจมตี
คิวก่อนมันอยู่นี่นะ
พวกเจ้ามิอาจ
โอ้ไอรีโดนก่อน
ข้าได้
An ally has been defeated.
An enemy has been defeated.
สวย
You have defeated an enemy.
โอ
An ally has been defeated.
้
ข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวกันเองเดี๋ยวกันเอง
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ปล่อยอสูรทะเล
โจมตี คิวกด
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
รวมตัว
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
โจมตี
โจมตีโจมตีโจมตี
ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
มาดีครับน้อง
Enemy has been defeated.
ดิ่งสู่ท้อง
รวมตัว รวมตัว
Tower has been destroyed.
โจมตี Dark Slayer
เอาละ
เที่ยวอสูรทะเล
รวมตัว
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
โจมตี Dark Slayer
ที่ เฮ้ยยะ อสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ปลดปล่อยอสูรทะเล
You have defeated an enemy.
เฮ้ ย
ถอย กลับไปกันบ้านก่อน
ยั้งข้าได้
ไม่เป็นไร
เที่ยวอสูร
โอเคเพื่อนไปกันแล้วนะ
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด เที่ยวอสูร
โจมตีโจมตีโจมตี
โจมตี
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ไม่ไหว
Has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
นะไหวชิว
เฮ้ย ยังไงซะ ข้าขอขอบคุณเจ้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
รวมตัว
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรกิน ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล
มันหมดแล้วปะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยั้งข้าได้
An enemy has been
สวยเพื่อน
เที่ยวอสูรทะเล
defeated.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภและความตาย นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล
ฮันนาฮันนา
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยมายังเลนกลาง
Team has destroyed a tower.
ไหวน้องไหวน้อง
เที่ยวอสูรปลดปล่อยอสูรทะเล
สวยน้องสวยน้อง
An ally has been defeated.
<laughs> ไหวชิว ที่มีตังค์เยอะน้อง
Victory!
โอ้ สามสิบห้าโอเค โอเคครับ สกอร์รวม สี่สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบแปด นะทุกคน สกอร์เรา สิบสี่ ห้าสิบสาม เลยนะ damage ทำให้ทั้งหมด สิบแปด เปอร์นะ teamfight เนี่ย ห้าสิบเจ็ด รับ damage ยี่สิบเจ็ด นะทุกคน โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Billow ของผมนะทุกคน ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ